สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านวิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้เวสเทิร์นยูไนเต็ดพบกับเวลลิงตันฟีนิกซ์แข่งเวลา 15:45 น.คิดว่าทีมเยือนเวลลิงตันฟีนิกซ์น่าจะบุกเอาชนะไปได้แม้ 2 เกมลีกล่าสุดจะแพ้รวดและเป็น 2 นัดที่ออกนำคู่แข่งก่อนด้วยซ้ำแต่ทางด้านกุนซืออูฟุกตาลายให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งไว้ค่อนข้างน่าสนใจพร้อมทั้งระบุว่าเกมรุกของพวกเขาทำได้ดีแล้วทว่าเกมรับยังคงต้องปรับจูนและแก้ไขให้ดีกว่านี้ด้านสภาพจิตใจก็หายห่วงเพราะนักเตะทุกคนยังกระหายที่จะคว้าชัยประกอบกับเจ้าถิ่นเวสเทิร์นยูไนเต็ดถ้ามองกันโดยเนื้อแท้ถือว่าพวกเขาอาการหนักและกำชัยเพียงคาเดียวตลอด 7 เกมลีกที่ผ่านมาแถมขุมกำลังในทีมส่วนใหญ่ก็เป็นพวกดาวรุ่งผสมดาวโรยจึงเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างไม่ลงตัวฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ผลงานจะออกมาในสภาพนี้เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแนะนำถือหางอคันตุกะบุกเอาชนะได้ชี้ชัดจัดเต็มนัดนี้แนะนำเชียร์เวลลิงตันฟีนิกซ์รับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ